สวัสดีครับ ผมจิรพงษ์เมืองสนครับ ชื่อเล่นชื่อไนท์นะครับ เป็นเจ้าของเมืองสนฟาร์มนะครับ เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสมของจังหวัดอุดรปี 2568 ครับ คือก่อนหน้านี้นี่ ตอนนั้นเรียนจบเนี่ยเฮ็ดงานอยู่บริษัทเอกชนอยู่ 6 ปี พอ 6 ปีก็เลยได้กลับมาซอยงานทางบ้านครับ ซึ่งจังหวะนั้นแม่บ่สบายก็ได้มาซอยงานทางบ้าน ซึ่งอยู่บ้านนี่เฮ็ดอาชีพไร่อ้อยส่งโรงงาน เปิดโควต้าแล้วก็ ตัดอ้อยส่งโรงงานครับ ตอนกลับมาอยู่บ้านนี่เลยมองว่ารายได้จากการเฮ็ดอ้อยนี่ มันเป็นรายได้ช่วงเดียวแค่ 3-4 เดือน ช่วงที่โรงงานเปิดหีบแค่นั้น ก็เลยมองหา วิธีที่จะเพิ่มรายได้ ให้กับครอบครัวเฮาซึ่ง บ่อยากให้รายได้มันขาดช่วง กลับมาเฮ็ดสวนผลไม้เริ่มต้นจากเฮ็ดสวนบักทัน แล้วก็ มองว่ามันเป็นรายได้ อยู่ช่วงเดียว ก็เลย เลือกที่จะปลูกไม้ที่มันหลากหลาย ก็เริ่มมาปลูกฝรั่ง มาปลูกชมพู่นะครับ แล้วก็มีปลูกผักเสริมอีกนะครับ ปลูกผักเป็นผักสลัดผักเคลนะครับ ปลูกเสริมอีกเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เพื่อที่จะให้มีรายได้แบบหมุนเวียนทั้งปีนะครับ แล้วก็มีเลี้ยงควายนำอยู่6ตัวเพื่อเอามูลควายนะครับ กลับมาใส่อยู่ใน สวนผลไม้ของเฮา แล้วก็ใส่ในการเลี้ยงไส้เดือนนำเพราะว่าเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่กับแปลงผักสลัดแปลงผักเคลนะครับ เพื่อที่จะหมุนเวียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อยู่ในพื้นที่แห่งนี้มี สระน้ำอยู่6ไร่นะครับ เพื่อใส่ในการเกษตรทั้งหมดนะครับ กับเพียงพอ กับพื้นที่ที่เราทำเกษตรตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไร่อ้อยโรงงานนำซึ่งเรายังบ่ทันได้ปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็เหลือไร่อ้อยโรงงานอยู่15ไร่นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ แต่ก่อนจะมาเฮ็ดสวนอยู่ตรงนี้นี่ปัญหาของเราก็คือ ดินแห้งแล้งนะครับ แล้วก็ น้ำน้อย เราก็เลยใช้วิธีการจัดการโดยการใส่ปุ๋ยหมักนะครับเข้ามาปรับปรุงดินเพื่อให้ดินนี้มันร่วนซุยบ่ให้มันแข็งนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือระบบน้ำที่เราออกมาใส่เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับเพราะว่าเราจะใส่น้ำที่ปริมาณที่หลายนี่บ่ได้นะครับเพราะว่า ปริมาณน้ำเรามีจำนวนจำกัดซึ่ง บ่อของเรานี่เป็นน้ำที่บ่ออกบ่อ การเก็บน้ำได้เฉพาะหน้าฝนเท่านั้นเท่ากับเก็บน้ำจากหน้าฝนแล้วก็ใส่ทั้งฤดูแล้งจนกว่าฝนจะมาอีกรอบนึงนะครับในพื้นที่ตรงนี้ จากเดิมได้เฉพาะรายได้จากเฮ็ดอ้อยโรงงานเสร็จก็มีรายได้ จากสวนผลไม้อย่างต่อเนื่องนะครับการบริหารจัดการของเฮานี่ ก็ถือว่าลงโตนะครับเพราะว่า ในสวนของเฮานี่ใส่คนดูแลแค่2คนนะครับก็มีตัวผมและก็กับแม่เองนะครับ การตลาด ที่เฮาส่งนี่ก็จะมีอยู่ตลาดปตท.ขาเข่านะครับตลาดสีเขียวตลาดปตท.นี่ก็จะมีวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็จะมีวันพุธตลาดลมเขียวหน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีออนไลน์ส่วนหนึ่งนะครับ หลักการในการดูแลสวนของเฮานี่ เฮาก็จะใส่มูลควายนะครับกับมาหมักแล้วก็ เป็นปุ๋ยหมักเอามาใส่ในกับพืชผลไม้ในสวนทุกชนิดนะครับแล้วก็ มีเลี้ยงไส้เดือนนำนะครับเพื่อที่จะเอามูลไส้เดือนมาใส่ผักแล้วก็ มาเลี้ยง มาบำรุงต้นไม้นำนะครับส่วนฟางที่เหลือจากควายกินนะครับเฮาก็เอามาคลุมหน้าดินเพื่อ เก็บความชื้นแล้วอีกอย่างคือปลาที่เฮาหมักนะครับปลาที่เฮาได้จากบ่อของเฮานี่เฮามาหมักเฮ็ดเป็นน้ำหมักปลา ในพื้นที่เฮานี่เฮาจะบ่เผาเลยเศษฟางเศษหญ้านี่ได้มานี่เฮาก็จะคลุมโคนไม้ผลของเฮาเลยนะครับ ชมพู่ของเฮานี่จะเป็นชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับ ก็ขอมาตรฐาน GAP เนี่ยก็คือได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับของเฮาจะมีเอกลักษณ์เรื่องของความหวานกรอบนะครับลูกค้าจากที่เคยบ่ชอบชมพู่นะครับพอได้กินสวนของเฮานี่ก็ถือว่าโอเคกลับมาซื้อซ้ำอีกนะครับ และประเด็นสำคัญนะครับที่เฮา ทำเกษตรแบบวิถีอินทรีย์นะครับมันสามารถลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ผักเฮานี่ ขายในราคาที่สูงขึ้นอีกนะครับซึ่ง ขายราคาได้ดีกว่าในกลุ่มผักชนิดเดียวกันนะครับสามารถอัพราคาได้หลายขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อที่ใส่นะครับ เพิ่นก็มั่นใจนะครับที่จะ ซื้อผักของเขาเอาไปกินนะครับ
ค่ะสำหรับพี่ไนท์นะคะก็ได้เข้าร่วมโครงการของสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสะอาดหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ อย่างพี่ไนท์เนี่ยเป็น Young Smart Farmer ของอำเภอโนนสะอาดค่ะ มีการบริหารจัดการการผลิตที่ดีค่ะ จนได้เป็นเครือข่ายสปกในการผลิตผลไม้ แล้วก็รวมไปถึงการเป็นเกษตรกรที่มีการบริหารจัดการการผลิตที่ดีทำให้มีผลผลิตเข้าสู่ตลาดได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนตั้งเป้าหมายว่าตอนเฒ่าอยากมาทำเกษตร อยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ มีชีวิตที่สงบสุข ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่มักแบบนั้น แต่ผมบ่อยากรอให้เฒ่าแล้วค่อยมาเฮ็ด ผมอยากเริ่มตอนที่ยังมีกำลังอยู่ เพราะผืนแผ่นดินมรดกผมมันแห้งแล้ง มันต้องใช้กำลัง ใช้เวลาหลายกว่าผู้อื่น เพื่อจะให้แผ่นดินแห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์
หากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วัน สักวันฝันของเธอจะเป็นจริง ก้าวตามฝันด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่งเธอรักจริง ต้องมั่นคง